ไม่ต้องเลื่อนขั้นผมก็ได้นะ ผมอยู่ rookie เนี่ยดีเลย <laughs> ไม่ต้องมาเป็น advance ไปตรง Gold Platinum อะไรหรอก Yeah
ตกใจ
yeah boy yeah boy hello hello ต่อเลยดีกว่า แล้วใครมาเป็นอยู่ในห้องผมเยอะแยะหมดเลยวะเนี่ย พวกนายพลาดแล้ว เฮ้ยนี่ไง เล่นกรุงโรมดีกว่าครับ อยากลองที่แบบกรุงโรมเป็นไงวะ เฮ้ยลุยไว้เพื่อน ตามผมมาเลยทำไมอยู่คนเดียวล่ะเนี่ย ครูครับ ผมขอก่อนได้ไหมครับ ผมขอวันหลังได้ไหม ไม่ <laughs> ได้โดดเยอะวันลีลา ว้าว ครูแม่ง มึงก็เลียวเกิน
แรงไม่พอ
เฮ้ยมันเลียวจัด โอ้โหว้าวว่ะ เดี๋ยว officer ต้องไปทางไหนวะเนี่ย ใครร้องวะ เรียกรถพยาบาลทีดิ เดี๋ยวหลังเฮ้อ แม่ง ไม่อยากเล่นน่ะคืออยากเดินดูเมือง <laughs> ว้าว อ๋อยิงก่อนได้อ่ะยิงหน่อยก็ได้อ่ะ เป็นพิธี โอ้โห มีวิหาร
แอดอาเฮียเบลสเปคขั้นต่ำเกมนี้พอทราบไหมครับ
ว้าว2070ครับ ดีไปดูมาครับ เอ้ย ว้าว อ๋อมันหน้าหนาวสินะน้ำพุก็เลยไม่มีปลา ปลาเลยไม่มีน้ำออกจากปาก คือหน้าแปลกนะครับเขายิงกันกระหน่ำ summer sale เราเดินทัวร์ กรุงโรม <laughs> ไม่โดนใครไปยุ่ง <laughs> มาแล้วมาแล้ว
คู่
เรียบร้อย วงเวียนนี้ผมยึดแล้วกัน สลับแม็ก โอ้ยปืนดีนะเนี่ยเอ้ย เฮ้ย เอื้อ
ภาพสวยจริงครับ
ยิงโดนของแล้วมันมีเสียงของตกมาถึงเราอ่ะคือมันตกไกลมากนะมันเสียงเรา <laughs> โอเค โอ้แม่ง ดีจัดงานดีจัดจริงๆนี่ยังรอลุ้น unrecord นะครับ มันได้ยินว่ะ AI เกมนี้ได้ยินด้วย <laughs> อวยเกมอื่นเหรอ ดาว
สาย Airsoft เหมือนกันครับ
น่าจะขับมอไซค์ได้นะผมจะขับล่อนไปตรงกลางอ่ะไปผ่ากลางไง แล้วผมจะไปกินพิซซ่า มาถึงโรมแล้วอ่ะเอ้ยไอโอ๊ตเดี๋ยวโอ๊ตวิ่งก่อนโอ๊ต สลับแม็ก โอ๊ตเล่นกูหมดแม็กเลย โอเค อยู่แบบไม่มี cover
เล่นดีๆที่ไหนครับ
บ้าหรือเปล่า เท่เหมือนกันนะเนี่ยคนเนี้ยเฮ้ย ละสายตาไม่ได้เลย แล้วทำไมต้องให้เรามาเกิดสุดซอยเยอะวะ ดูดิทางเดินอันตรายมากเลยนะ ลีน เมื่อยมากต้องคอยกดลีนไปด้วย มันกดค้างไม่ได้เอ้ย มันมีคน คุณโพก มีขน ขวา ยิงแบบ double tap Confirm สลับแม็ก โอเคจาน เราจะเอาจุดนี้จุดถอยนะ เมื่อเราไปขโมยพิซซ่าเขาแล้วเราถอยตรงนี้นะ <laughs> เอ้าไอโอ๊ตล่วง ศูนย์ชัดเป้าเบอร์จานสลับแม็ก จุดถอยร้านพิซซ่าผม คุณอย่ามาหยำเฮ้ยมันหยำว่ะ
ไหนครับไหนคุณ
เอาเด้ มันเอาจริงว่ะ เอาละพระบิณฑบาตละ <laughs> แม่งเอ้ยกูยืนหน้าร้านเขาตีระฆังไล่แล้ว อาติโกกาเกลาเตเรียท
ผ้าใบแดงสี
ราดิซิอเนล นะฮะ หัวว่ะ อยากให้มีฉากในประเทศไทยบ้างจังเลย ผมว่ามี mod ฉากประเทศไทยแน่เลย เดี๋ยวลองไปกดดู mod ดิ มีหรือเปล่า <laughs> กูดูอยู่ เดี๋ยวหลัง เอ้ยหมดแม็ก สลับแม็ก โอ้ย ตกใจหมดเลย โอเคเฮ้ยเอาเยอะเอาเยอะ ดาว ดาวดิ
สม
เฮ้ย
สร้างเกมสนิท 2001ว่า
ดาว โอ้เยอะจัดเลยไปก่อน ผมคืนก่อนสลับแม็ก
สมจริงเกิน
ใช่ครับ
เสียงตีนหมีอนาจรึงมาก
มันเลียวมาก ดาว นี่แหละจุดถอยผมแหละผมบอกแล้ว ทีมงานไปเอาพิซซ่าแล้ววิ่งมานี่นะ เรามาถึงโรมแล้ว เฮ้ย สวยว่ะจุดฟาร์มสลับแม็ก โอเคเพื่อนปืนพกเราสลับยัง ปืนพกเมื่อกี้ยิงไปเยอะเลยนะ ตีนมาแล้วจาน ขอเล่นปืนพกหน่อยชอบเหลือเกิน เฮ้ย double tap ชัดเจน อันนี้อาการของคนจุกนะครับ ยิงเข้า plate จุก โอ้ไม่ได้อะไรอะรู้สึกเหมือนปืนโดนปืนถีบเอ้ยดาวไปหนึ่ง confirm เดี๋ยวจะ ล่วงไม่ล่วงว่ะไม่ล่วง บักเขียบ บักเขียบ จบสิ้น เอา ที่เดิมอีก เอาลูกซองนี่หว่ามันดิ ต้องใกล้ๆอ่ะลูกซองอ่ะ แล้วมันมืดแล้วนะ โอเค โอ้ยจุก
ลูกซองเงาแวบ
เจ็ดหลาพ่อหนุ่ม พอดีผมขัด ทุกวันนะฮะ เราต้องเรียนรู้นะครับ ที่จะทำชำระไม่ใช่ที่จะขัดของ นะครับ โอ้ย มืดแล้วว่ะ แม่งยิ่งมืดยิ่งเลียว เอาเว้ยรถ 70% เอื้อ กำลังจะเข้าไปดูของให้เมียเลยว่ามีในรถบ้าง มึงเนี่ย
ผมขัดจรวด
ทำลายอนาคตของพ่อบ้านใจกล้าเหลือเกิน เราต้องเปิดไฟฉายโชว์เขาละ เราไม่ยี่รา ใน การเปิดเผยตำแหน่งแล้ว เพราะสุดท้ายก็ต้องโผล่หน้ามาเจอกันอันแน่ ไอ้เหี้ยโดนด้วย มึงก็นะ มันมืดอาจารย์ ในไลฟ์ยังเห็นอยู่ใช่ไหมครับ เอาวะ ตีน มันมีเลเซอร์เมื่อกี้ไม่กล้าส่องไป โอ้โหได้เวลาแล้ว เอาไปแดก ถึงด้วย ขอโทษที่รุนแรงนะฮะ ปกติเป็นคนอ่อนโยน
ระเบิดอลัง
อลังมากจริงๆมันก็ประมาณนี้นะครับ
มืดจัด
ว้าว มืดมากเรียบร้อย แสดงว่าใกล้จบเกมแล้ว ถ้ามันเปลี่ยนอย่างนี้นะครับ หลังจากที่สังเกตมาหลายด้านแล้ว ผมก็ต้องเปิดไฟเล่นแล้ว มาดิเราต้องวัดกันแล้วพ่อหนุ่ม ว่าใครจะเป็นชายชาตรีได้มากันมาเนี่ย เอาชายชาตรี <laughs> สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะครับ ปรับสูตรครับ ต่อเลย ด่านโลมแม่งสวยจัด